วัดทองนพคุณ ตั้งอยู่บนถนนสมเด็จเจ้าพระยา อยู่ภายในซอย สมเด็จเจ้าพระยา 17 ต้องเดินเข้าไปด้านใน ด้านในจะมี ศาลเจ้าชีจิงเกาะ ซึ่งสวยงามมากนะครับถ้าใครมาเที่ยววัดทองนพคุณ ก็ควรเที่ยว ศาลเจ้าจีจิงเกาะด้วยครับ เมื่อเดินเข้ามาถึง หลังโรงพยาบาลตากสิน จะเป็นทางแยก เราเลี้ยวซ้ายมือ ก็จะมองเห็น วัดทองนพคุณ อยู่ด้านหน้าเดินตรงต่อไปเดินผ่านประตู เขตวัดเข้ามา ก็จะพบกับอุโบสถหลังงาม ซึ่งเป็นศิลปะทรงไทย มีหางหงส์ใบละกา มีซุ้มที่สวยงามมากเลยครับ ทั้งซุ้มหน้าต่าง กับซุ้มประตูเราจะไปถ่ายซุ้มหน้าต่างกันก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาที่ซุ้มด้านหน้าประตูหน้า ซึ่งมีความสวยงามมาก ซุ้มประตูหน้า ดูแปลกตาดี ปกติจะเห็นซุ้มประตูหน้าของพระอุโบสถ จะมีสองช่อง แต่ของวัดทองนพคุณ เจาะเป็นสามช่อง ช่องกลางคล้ายๆกับรูปชฎา แต่ประดับประดาด้วยกระจก ออกสีทองสวยงามมากครับ ผมจะเดินเข้าไป ในพระอุโบสถ เพื่อ นมัสการพระประธาน ซึ่งรัชกาลที่ 4ได้เคยมานมัสการพระประธานองค์นี้แล้ว และชมว่า ภาพ หลังขององค์พระประธาน ซึ่งท่านคิดว่าม่านเป็นผ้าม่าน แต่มันเป็นภาพวาด ดูเหมือนของจริงมากเลยครับ ขอ กราบนมัสการองค์พระประธานที่ประดิษฐานณพระอุโบสถแห่งนี้ ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ มี สวัสดิการสุขภาพที่แข็งแรง มีพร ดังสมหวังตั้งใจทุกประการ ภาพเขียนที่ฝาผนังในพระอุโบสถ เป็นเรื่องเล่า เกี่ยวกับพุทธกาล ภาพนี้เขาว่าเป็นการปลงพระ อสุภะ หมายถึงทำให้สิ้นกิเลส พระประธานในพระอุโบสถของวัดทองนพคุณนี้สอบถามท่านผู้รู้ชาวบ้านแถบนี้ ท่านบอกว่าไม่มีการตั้งชื่อพระประธานนะครับ ดูภาพเขียนด้านหลังคล้ายม่านจริงเลยครับ ด้านข้างของพระอุโบสถวัดทองนพคุณ ซึ่งเจาะเป็นช่องหน้าต่าง ที่ดูแปลกตาดี แต่สวยงามมาก คล้ายๆเรือช่องเรือ
พระวิหารของวัดทองนพคุณ ด้านบนหน้าบันหลังคา จะเป็นลูกปูนปั้นประดับด้วยเครื่องถ้วยกระเบื้องเคลือบ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 และได้รับการบูรณะมาตลอดในหลายรัชกาล เราจะเข้าไปนมัสการพระประธานในพระวิหารคือหลวงพ่อแสงเพชร
ได้เดินผ่านประตูของพระวิหารเข้ามา พบกับหลวงพ่อแสงเพชรแล้ว องค์หลวงพ่องดงามมาก เป็นที่ศรัทธาและเคารพกราบไหว้ของชาวบ้านในแถบคลองสานนี้ ขอให้หลวงพ่อดลบันดาลให้กับผู้ดูคลิปนี้ มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีโชค มีชัย ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง สมปรารถนาทุกประการด้วยครับ ระหว่างกลางของพระอุโบสถ และพระวิหาร จะมีเจดีย์ใหญ่ตั้งอยู่หนึ่งองค์ ภายในบริเวณวัดจะมีสิ่งก่อสร้างคล้ายเรือสำเภาอยู่หนึ่งที่ ซึ่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับประวัติการสร้างเรือสำเภานี้ ว่าท่านเจ้าสัวท่านหนึ่ง ได้เดินทางกลับจากเมืองจีน และเรือของท่านเกิดมีรูรั่ว ท่านได้อธิษฐานขอให้อดีตเจ้าอาวาสช่วย และท่านอดีตเจ้าอาวาสก็ได้ช่วยไว้เมื่อกลับถึงเมืองไทย จึงได้สร้างเรือสำเภาลำนี้ไว้ที่วัดทองนพคุณเป็นที่ระลึก